เรือหางยาวรับจ้าง ทั่วไป ในแม่น้ำปัตตานี ครับ เอ่อ เรือรับจ้างนี้ก็จะ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีผู้โดยสาร ที่อยู่บนเรือประมงนะครับ กวักกวักมือเรียก ให้ไปส่งที่นั่นที่นี่ ราคาตามแต่ระยะทางครับท่านผู้ชมครับ แม่น้ำปัตตานีตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาแล้วนะครับ แต่ว่ายังพอมีแสงอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ดูบรรยากาศ แม่น้ำปัตตานี ยามหัวค่ำ กันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ มีเรืออะไรผ่านไปผ่านมาก็จะถ่าย ภาพให้ท่านผู้ชมเป็นระยะๆนะครับ ตามไปดูครับผม บรรยากาศ แม่น้ำปัตตานีดูกันไป เรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ เรือหางยาวรับจ้างอีกคันหนึ่งกำลังแล่นมาผ่านหน้าเรานะครับ นี่ครับ มีหลายลำนะครับที่นี่ประมาณเป็นร้อยนะครับ ทำมาหากินกันอยู่ที่นี่ สายตาก็สอดใส่ หาลูกค้านะครับ ดูซิว่าจะมีใครเรียกใช้บริการหรือไม่นะครับ วนสอดสาย สายตาหาผู้โดยสารนะครับ เมื่อตรงนี้ไม่มีก็มุ่งหน้าไป ลำอื่นๆนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆครับทำมาหากินกันไป ตามวิถีชีวิตนะครับ ของใครของเรานะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ